อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน เข้ามานั่งฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกๆวันในเวลาเช้า สำหรับเช้าวันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พระองค์ทรงตรัสว่านี่เป็นเวลาที่เจ้าจะได้รับความบริบูรณ์ของชีวิต ถ้วยของเจ้าก็ล้นอยู่เพราะพระพรอันมากมายจากเรา เจ้ากำลังเดินผ่านทุ่งหญ้าอันเขียวสดภายใต้แสงอาทิตย์ อันอบอุ่น หลังจากการเดินทางอันเหน็ดเหนื่อยผ่านหุบเขามาหลายอาทิตย์ ลูกที่รักเอ๋ย เราอยากให้เจ้าเพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งความสดชื่นนี้ให้เต็มที่เรายินดีให้เอ่อขออภัยค่ะ เรายินดีที่ได้จัดเตรียมสิ่งนี้ไว้ให้แก่เจ้า บ่อยครั้งลูกของเราก็กำลังเล ที่จะแบมือออกรับของขวัญจากเรา หลายครั้งที่ความรู้สึกผิดทำให้พวกเขาคิดว่าตนไม่สมควรได้รับพระพร อันที่ใดๆ นี่เป็นความคิดที่ไร้สาระ เพราะไม่มีใครเลยที่จะสมควรได้รับสิ่งใดจากเรา แต่เจ้าสามารถรับเอาพระพรของเราได้ด้วยความเชื่อไม่ใช่เพราะการกระทำของเจ้า ลูกเอ๋ย เราเศร้าใจเมื่อเจ้าลังเลที่จะรับพระพรจากเรา แต่เมื่อใดที่เจ้ารับเอาพระพร อันมีอยู่อย่างล้นเหลือของเราด้วยใจขอบพระคุณ จิตใจของเราก็จะเปรมปรี จงเข้ามาร่วมยินดีและเปรมปรีไปด้วยกันกับเราเถิด อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำสดุดีบทที่ ยี่สิบสาม ข้อห้า พระองค์ทรงจัดเตรียมโต๊ะอาหารไว้ ให้ข้าพระองค์ต่อหน้าต่อตาคู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ ยอห์นบทที่สามข้อสิบหกพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ ลูกา บทที่สิบเอ็ดข้อเก้าเราบอกพวกท่านว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้แก่ท่าน โรม บทที่แปดข้อสามสิบสอง พระองค์ผู้ไม่ทรงหวงแหนพระบุตรของพระองค์ เองแต่ประทานพระบุตรนั้นเพื่อเราทุกคนถ้าเช่นนั้นพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดให้เราด้วยกันกับพระบุตรนั้นหรือ อาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาลูกทุกคนรักลูกทุกคนไม่ว่าลูกทุกคนจะต้องการสิ่งใดเมื่อทูลขอพระองค์จะทรงประทานให้พระองค์ทรงรักพวก ลูกทุกคนมากพระองค์ได้ทรงสละ พระบุตรของพระองค์ที่จะมาตายแทนเรา แล้วนับประสาอะไรกับสิ่งที่ พวกเราต้องการพระองค์จะประทานให้ไม่ได้พระองค์ทรงรักพวกลูกๆทุกคนมากพระองค์ไม่เคยทอดทิ้งพระองค์ทรงตรัสสั่งกับพวกเราว่าถ้าเราเคาะแล้วจะได้เราหาแล้วจะเจอจะจะพบ ถ้าเราไม่เคาะไม่หา ก็จะไม่พบสิ่งของเหล่านั้นที่พระองค์ได้เตรียมพร้อมไว้ให้เราเสมอสำหรับพวกเราทุกคนขอให้พวกเราทุกคนนั้นได้เชื่อและเห็นความรักของพระองค์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เราให้เราพยายามที่จะเข้าไปเคาะประตู ขอพระพรจากพระองค์และพระองค์จะประทานทุกสิ่งทุกอย่างให้กับพวกเรา ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์นั้นได้รักและห่วงใยลูกๆทุกคน ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้กับลูกๆทุกคนที่จะเป็นลูกที่รักของพระองค์ตลอดไปและขอพระองค์ได้ทรงเมตตาตักเตือนและยกโทษความผิดบาปให้กับลูก บางคนที่ได้หลงทำผิดต่อพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอได้อยู่กับลูกตลอดไปอวยพระพรให้ลูกทุกคนได้ประสบความสุขความสำเร็จในชีวิตในหน้าที่การงานการเงินต่างๆที่จะไม่มีอุปสรรคสิ่งใดมาขัดขวางเป็นที่รักใคร่ของเจ้านายไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จมีคนสนับสนุนช่วยเหลือตลอดไป ลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์แล้วแต่พระองค์จะทรงนำขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ